มา สิพามาเบิงครัวพี่สาว ครัวราคา เจ็ดหมื่นเนาะ นี่ค่ะครัวของ พี่สาว นะคะ เจ็ดหมื่น คุณนายบ๋อมแบ๋ม นายเดนมาร์ก เฮ็ดให้พี่สาว เพิ่นมาเฮือนพี่สาวเพิ่นเพิ่นว่า ผัวเพิ่นน่ะลาดนะมาเฮือนนี่ แต่กี้ห้องน้ำนี่มันเป็นห้องน้ำเก่า ฝรั่งเนาะมาเข้าห้องน้ำป่า แล้วก็เลยถามว่า ห้องน้ำนี่ราคาเท่าไหร่ตีราคามาหน่อยสิเพิ่นว่า จะทำให้ใหม่เพิ่นว่า ป่าวะสี่หมื่นพอเฮ็ดเอาจริงๆแล้วเจ็ดหมื่นค่ะ นี่ สองห้องน้ำเขาเฮ็ด ไว้ให้น้องเขยฝรั่งเขามาเข้า นี่นะคะ ราคาเจ็ดหมื่นน้องสาวอยู่เดนมาร์ก ส่งเงินใหม่เฮ็ดมันก็งามอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเจ้าของบ้าน เขาเป็นศิลปะเนาะค่ะเขาวางของเนี่ย เขาว่าว่างแบบนี้มันเป็นศิลปะมันเรียบร้อยดีค่ะว่า เบิ่งเอาค่ะ เครื่องครัวเครื่องหยังเขาก็ซื้อให้พี่สาวเขาเรียบร้อยหมดแต่พี่สาวเขาก็บ่ใส่เนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่าเขาเก็บไว้โชว์เขาว่า นี่ค่ะ ครัวคุณนายเดนมาร์กส่งเงินมาให้พี่สาวเฮ็ด
กินข้าวก่อนสิ
มันก็ใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะใหญ่แฮง มันก็สวยอยู่ พร้อมกับไอ้ เขาวางของมันก็เข้ากันกับครัวแฮง นี่แหละค่ะถ่ายให้เบิ่งครัว เขา ก็ส่งเงินก็เอาเงินให้พี่สาวเกี่ยวข้าวอีกเด้นี่ ข้าวเม็ดมะขามเพิ่นว่าเพิ่นตากข้าวอยู่พี่สาว เหลืออีกหลายไร่อยู่สิได้เกี่ยวใหม่ คุณนายเดนมาร์กก็สิเสียเงินอีกค่าเกี่ยวข้าวค่ะ อ้าวแค่นี้แหละเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่งค่ะว่านี่ครัวราคาเจ็ดหมื่นคุณนายเดนมาร์กส่งเงินมาให้พี่สาวเฮ็ด เพิ่นส่งมาแสนหนึ่งอะล่ะแต่งบมัน แค่เจ็ดหมื่นค่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อ่านะคะ วันนี้ ช่างกำลังเชื่อมคานทำชั้นที่สองนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นช่าง ก่ออิฐบล็อก ทำชั้นล่างนะคะ แล้วก็จะทางนู้นก็จะเป็นทุบเพื่อที่จะขยายห้องให้มันกว้างกว่าเก่าอีก ทางนี้ก็จะเป็น ผู้รับเหมาตัดต้นไม้ให้คุณนายนะคะ เรามีโอ้โหจ้างทีมงานเยอะเหลือเกิน ฝนก็ตก ช่างก็บอกไม่กลัวเพราะคุณนายชัวร์มากเรื่องเงิน คุณนายเต็มที่ช่างก็ทำเต็มที่ค่ะ นี่นะคะ กำลังก่อชั้น ข้างล่างข้างบนก็ต่อคานทำเป็นชั้นที่สอง ขึ้นไปค่ะ ใส่เหล็ก เส้น คู่สองเส้น หนามากค่ะ ช่างเยอะมากๆเลยค่ะ ช่างทำกำแพงก็ก่อกำแพงอยู่ด้านนู้นนะคะ ด้านนู้น ก่อมาด้านนี้เสร็จแล้ว นะคะข้างหน้านี้เราจะทำลวดลายค่ะยังไม่ได้ก่อนะคะข้างหน้า วันนี้ฝนตอนที่ถ่ายนี่ฝนก็ตกนะคะตกปล่อยๆทางนี้ก็ทีมงานทางนี้ก็ห้าคนตัดต้นไม้ วิศวกรก็ไปนอนเมาค่ะคุมงานเมาไม่ได้เหนื่อยคุมเหนื่อย ไม่หยุดเลยนะคะช่าง ฝนตก ไม่หยุด นู่นช่างใหญ่ก่อข้าง กำแพงแล้วนะคะช่างใหญ่ผู้รับเหมา อันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายดูคร่าวๆส่งให้คุณนายดูว่า เราทำไปถึงไหนเนาะ เงินเขาส่งมาแล้วได้อะไรมั่ง เขาจะได้รู้ วันนี้มาเฮือนพี่อ้าย มาพี่อ้ายสีเขาแต่บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นสีเพิ่นเอาลงมาเฮือน เพิ่นสิตากเพิ่นนำเม็ดข้าวบักขาม
ขามอ่ะ
พี่สาวเสื้อสีน้ำเงิน เสื้อลายนั่นอ้าเพิ่น
มาชุดล้างพอดีเลยได้เขาไม่ไปกิน
พี่อ้ายเพิ่นใส่กางเกงทหาร
อันนี้พระได้ตาก สีพระได้อีก
ได้ถุงยาง
จักไรนี่เขานี่
มีสองงาน
สองงาน เขาเพิ่นเกี่ยวยังบ่ทันหมดมันยังหลายอยู่เพิ่นว่า
ย่างมะลิใหญ่
ข้าวขึ้น ข้าวกิน
เขาเม็ดบักขามว่าติผมแต่เคยเห็น
อ่าอ่าอ่าใครใส่รองเท้าผิดกลับมาคืนด้วย
ยังจะน่าใจ
มันรีบไล่ไปมันนกมันกินมันเหลือแต่ ห่วง
มีแต่ดอกหญ้าเนาะ
มุ่ง
มันมันเสียมาก็เป็นเม็ดดำๆติ ไอ้ดอกหญ้าเขียวๆนี่นะ
โอ้มันแบบแต่มัน
หัวมันก็ได้หลายปานนี้วะนี่ พอเทออกแล้วมันได้หลายเลยนี่
ไปถามว่า ไอ้ผู้เหตุกับเหตุผู้ไทย ไทย ไทยวิดีโอกับไทยคนละ
ท่านไหนเดี๋ยวเขาหาร้อย แต่ก็เป็นตัวตัวคนอื่นแมนแต่คนอื่นแมน
ห้าร้อยห้าสิบนั่นแม่
พี่ใหญ่ไปเกี่ยวไปสีไปเกี่ยวเข่า
โอ้ลืมนับจ่อยนั่น ยักษ์ตุ้มปุ๋ยอ่ะ
กันนะ
พี่ใหญ่ว่าเขาเม็ดบักขามพี่ใหญ่ว่า สองงานเพิ่นว่า
นับเป็ดเผา
มีหน้าคุณน้องเจ้าของคุณน้อง
ยังอีกหลายอยู่พันได้สีเพิ่นว่า
คนแม่งส่วนไปไว้โอ้
อันพี่สาวตะโก พี่ใหญ่ใช้เก้งทหารอันนั้นน้องเคยเพิ่น
นับเป็ดเผาเลยร้ายนะ
หมูป่าเพิ่นก็เริ่มมาเบิ่ง
ว่าท่านได้
เขาเม็ดบักขามเคยเห็นบ่นี่
ย่างคำบริย่างย่างอยู่
เออ แต่ว่ามันเรียนนี่เหมือนกัน
เขาเม็ดบักขามแต่มันก็ขัวบ่ได้คือบักขามเด้อจ้า มันต้องเอาไปสีเป็นเม็ดขาวมากิน
อันนี้ยังคือเม็ด
อันนั้นได้ยี่สิบสี่
โอ้เม็ดขามตัวนี้เนาะ
จะได้ยี่สิบหกคนเดียว ฮะจะได้ยี่สิบหก
แล้ว
แล้วเอาปากกาเอาไหน เที่ยววันไหน เอาปากกาเอาวันไหนนี่ดิ โอ้พอได้บอกอยู่ว่าน้องว่าไปแปลหยาเปียงมาให้หยา
ไปเอาเลยไปปลูกได้เลย ต้องไปเอามา
โอ้ยข้างมาหน้าขาด
บอสสิถามคือเฮียนใจบุญลงไปหันเลย
โอ้ย
เออ
น่าจะลั่นเขาผมเกี่ยวอยู่ หมปลูกเยอะแยะ
บ่บ่สิลงไปผูกหน้าเจ้าแม่ซื้อ
เฮ้ยเก่งไปปลูกมันนั่นแหละ
โอ้คนเห็นเหรอสิ
เออไปเห็นแล้ว
ตอนนี้มันสูง
นั่นเขากำลังเกี่ยวใหม่อยู่
โอ้ยเอาขอบคุณนู้ยขอบคุณมิตรที่ดิน
เพราะว่าเอาอันนี้
เฮ้ยเก่งไปปลูกปลูกบ้าน
เดี๋ยวนะ
ไม่เอาไม่เอา
วางเอาน้ำวางเขาไม่ได้หดบอก แล้วนี่กูเอาไปให้เขากินเน่
เขาบอกเอาเขาบอกกิน
เขาเอา
เอาเราแต่ให้เขาบอกเอา
โอ้ดีแต่เรา
เขาบอกไปอยู่นะ
เขาถามหากระเบียนหลายบ่
นั่นมันกินเนี่ย ระเบียบไปจะขวด เบียร์ไปฝากเลยกินไปขวด